มากับอิลิท
อีลิท
อีลิท
ก็คิดว่าอยากจะไปพม่าใช่ไหมคะก็เปิดดูหนังสือพิมพ์ search เน็ต เสร็จใช่ไหมคะแล้วก็ดูโอเคโปรแกรมแบบอยากจะไปทางมัณฑะเลย์อะไรอย่างเงี้ย ก็ดูนู่นดูนี่เปรียบเทียบหลายๆอันแล้วก็ search เข้าไปดูใน Facebook ว่าเอ๊ะอันไหนมันดูน่าสนใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ดูอันนี้ก็เออแล้วประกอบกับระยะเวลาด้วย ช่วงระยะเวลาที่ว่าเออว่างตรงกันไปได้ก็เลยเลือกอันนี้ อาหารดีแต่ว่ามากอ่ะก็เลยแบบบางทีเสียดาย
เยอะไปหน่อย
<laughs> เยอะ
เยอะไปหน่อย
สำหรับผมนะให้10ครับ
ครับ10ค่ะ <laughs> แล้วแต่หนูดิ
<laughs> แล้วแต่หนูอะ
ให้ 9.25 ค่ะ
9.25 อีกจุดที่เหลือ เป็นเรื่องอะไรเอ่ยครั้งหน้าเราจะได้นำไปพัฒนาการบริการของเราค่ะ
ก็ ข้าวมันเยอะเกินไปเสียดายของ
อะไรนะพิจารณ์
ผมอยากไปอินเดียครับ
แต่คิด
เอาให้ผมไปด้วยนะ
<laughs>
ผมไปด้วยคน